สวัสดีค่ะแม่มาร์คนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับแม่มาร์คนี่ก็มาถูกใจแล้วก็มาแชร์ให้เป็นประจำผมเชื่อว่าถ้าเราได้เข้าชิงแล้วชนะบุรีรัมย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเด็กของอาจารย์พรชัยวัดบึงไปแข่งกับนักเตะของบุรีรัมย์อาจารย์เอาไปประมาณ10กว่าคนเนาะพอแข่งเสร็จลุงเนวินเอาไปบุรีรัมย์หมดเลยเหลือกลับมาประมาณ6คนเล่นมุ่งมั่นเกมต่อเกมเพราะว่าต้องทำให้ดีที่สุดอย่าไปคิดอะไรเยอะแยะเรายังไม่ได้แชมป์เรายังไม่ประสบความสำเร็จอะไรมุ่งมั่นทำสิ่งที่โค้ชสอนแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ก็พอเดี๋ยวโค้ชหาทางเองแหละว่าจะให้ไปต่อในทางที่ดียังไงอยู่ที่เนี่ยมาลาเลน่าหัวหิน FC เนี่ยลูกๆมีทางไปต่อแน่นอนนี่คือ professional ละที่ที่หนึ่งที่เป็น professional ในเรื่องการปั้นดาวรุ่งก็เอาจริงเอาจังไม่ใช่มาเล่นๆโอ้สนับสนุนจริงๆ
Oh, yes!